สวัสดีเจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลแด่สาธุชนพุทธมามกะ ทุกท่านทุกคนทุกคน เข้ามาอยู่ในช่องสมบูรณ์ชาแนลสมบูรณ์บรรยายธรรมนี่ ให้ท่านกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดจิตใจติดตามให้สมบูรณ์ชาแนล วันนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในการที่ทำบาปทำบุญทำกุศล บาปบุญคุณโทษนี่ บางลัทธิ บางพวก เขาว่าบาปไม่มีบุญไม่มี บิดามารดาไม่มี ตายแล้วสูญ ทุกคน แต่นะลัทธิไม่เหมือนกัน แต่ในลัทธิ ของศาสนา ในพุทธศาสนานี่ไม่เหมือนใคร พระพุทธองค์ท่านตอบว่า มีบุญมีบาป ทำบุญก็ต้องได้บุญทำบาปก็ต้องได้บาป มีบิดามารดา พี่น้อง มีนรกสวรรค์ ในพุทธศาสนานี้ ได้มีเขาถามว่าเรื่องหนึ่งว่าเขาถามว่า เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เรา ลัทธิต่างๆก็แสดงไว้ตาม ความเชื่อถือของคน และสอนให้ผู้อื่นเชื่อตามด้วย ในลัทธินี้ ของพุทธศาสนานี้ ฝ่ายพุทธศาสนานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่าง ตรัสไว้อย่างไรบ้าง และจะมีคำตอบให้ท่านสาธุชนได้ฟังว่าพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ใน ภูมิกสูตร ดังนี้ สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณ ปัจจาริกะอัมพวัน ใกล้เมือง นาลันทา บ้านนายผู้หนึ่ง นายบ้านผู้หนึ่ง ชื่อ อสิพันธ กบุตร อสิพันธกบุตรนั้น เขาเข้าไปเฝ้าพระองค์ถึงที่ประทับ <coughs> ขั้นถวายบังคมและนั่งณที่สมควรแล้ว เขาก็ได้กราบทูลถามปัญหา ที่ตนสงสัยอยู่ในใจมานานแล้ว เขาถามกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ ชาวปัญชา ชาวปัจฉาภูมิ มีคันโท ถือด้วยคันโทน้ำติดตัวไป ประดับพวงมาลัย สาหร่าย พวงมาลัยสาหร่ายมาคล้องคอ เขาอาบน้ำทุกเช้าเย็น บำเรอไฟ พวกพราหมณ์เหล่านั้น ประกาศตนว่า สามารถยังสัตว์ที่ตายแล้ว ให้เป็นขึ้นมาได้ แล้วให้รู้ชอบ ชวนให้ขึ้นสวรรค์ได้ นี่นักลัทธิของพวกพราหมณ์ พราหมณ์คนนั้นเขามาถามพระพุทธองค์ <coughs> ก็เพราะ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ย่อมทรงสามารถ ที่จะกระทำสัตว์ โลกทั้งหมด ซึ่งตายแล้ว ให้เข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ ได้ ให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่ พราหมณ์ เขาถามพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนคามณี เราจักย้อนถามท่านในกรณีนี้ก่อน พระพุทธองค์ถาม ท่านจงตอบตาม แต่ท่านจะเห็นสมควรเถิด คือว่า มีบุรุษคนหนึ่งในโลกนี้ เขาเป็นคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด ในหมู่มหาชน ในประชุมชนแล้ว พากันมาสวดวิงวอน หมู่มหาชนทั้งหลายมาประชุมกันแล้ว พากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ปนมมือเดิน เวียนรอบผู้นั่นว่า ขอบุรุษนี้ เมื่อตายไปจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เถิด ที่เขาทำบาปนะ ที่เขาทำบาปมาก ทำทุจริตทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเขาตายไปแล้ว หมู่มวลชนทั้งหลายนั้นไปประนมมือ สวดวิ่งวอน ให้เขาได้ไปขึ้นสู่สุคติโลกสวรรค์ คนที่เขาทำบาปแล้วนะ มันจะขึ้นไปไหม เขาจะได้ขึ้นไหมที่เขาทำบาปมากหนานั่น พระพุทธองค์ถามพราหมณ์คนนั้น ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน พระพุทธองค์ถามพราหมณ์ บุรุษ นั่นเมื่อตายไปแล้วจะพึงเข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุแห่งการสวดวิ่งวอน เพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะ เหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบ ผู้นั่นผู้ที่ตายไปแล้วให้เข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ ดังนี้ได้หรือไม่ พราหมณ์คนนั้นก็ตอบว่าหาไม่ได้พระเจ้าข้า คามินีนายบ้าน อสิพันธกบุตร กราบทูลตามความคิดเห็นของตน ว่าเป็นไปไม่ได้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสถามต่อไปว่า ใน ดูก่อนคามณี เปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่ง โยนก้อนหิน หนาใหญ่ ลงไปในห่วงน้ำ ในห่วงน้ำอันลึก หมู่มหาชน มาประชุมกันแล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ สวดวิงวอนสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบ สระน้ำนั่น ว่า ก้อนหินเอ่ย ขอให้ท่านจงโผล่ขึ้นมาเถิด ท่านก้อนหินเอ่ยขอให้ท่านจงลอยขึ้นมาเถิด ท่านก้อนหินเอ่ยขอให้ท่านขึ้นมาบนบกเสียเถิด ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ก้อนหินนั่น จะโผล่ขึ้นมาหรือไม่ จะลอยขึ้นมาหรือไม่ หรือขึ้นมาอยู่บนบก เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอน สวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบ อยู่ในสระน้ำ อยู่ในสระน้ำแห่งนั้น จะได้หรือไม่เขาจะขึ้นมาหรือไม่ พราหมณ์นั่นก็ตอบว่าหาไม่ได้พระเจ้าข้า เขากราบทูลแล้ว ไม่กล่าวอะไรต่อไป ตั้งใจสดับฟังด้วยดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าดูก่อนคามณียอคามณี ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือว่ามนุษย์คนใด ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติ ผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาทมีความเห็นผิด หมู่มหาชนพึงมาประชุมกัน แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือ เดินเวียนรอบมนุษย์นั่นว่า ขอให้ผู้ตายแล้วนี่ จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สวดว่าดังนี้ ก็จริง แต่ว่า มนุษย์นั่นตายแล้ว ย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติวินิบาตนรก เพราะเขาได้ทำกรรมชั่วเอาไว้ คนใดได้ทำกรรมชั่วเอาไว้ก็เข้าถึง ทุกขติ นิบาตนรกสวรรค์นรกเปรตอสุรกาย เพราะเขาได้ทำความชั่วเอาไว้ จะไปสวดวิ่งวอน ให้เขาได้ขึ้นไปสู่สวรรค์นั่นไม่ได้ ขั้นสุด ขั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว เมื่อทรงเห็น คามณีนายบ้าน ยังมีอาการดุษฎีอยู่ นั่งเฉยอยู่ พระองค์จึงตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนคามณี มีบุคคลผู้หนึ่งในโลกนี้ เป็นคน งดเว้นจากการ ปาณาติบาตฆ่าสัตว์ อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณวาจา สัมภปราปะ ไม่มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตไม่พยาบาท มีความเห็นชอบ ตามคองธรรม หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้ว พากันวิงวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเวียนไหว้ เดินรอบ บุคคลผู้นั้นว่า ขอผู้ตายไปแล้วนี่ จงเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเถิด มันจะเป็นไปได้ไหม ที่เขาไม่ได้ทำกรรมอกุศลอย่างใดอย่างใด ที่เขาตายไปแล้ว เขาจะลงไป นรกด้วย ก็เพราะการสวดวิ่งวอนนี่ไหม ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นอย่างใดไฉน บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้ว จะพึงเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะเหตุแห่ง การสวดวิงวอน สวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการประนมมือไหว้เดินเวียนรอบ ของหมู่มหาชน นั่นให้ ให้ได้เขาให้เขาได้ถึง นรกสวรรค์ ให้เขาได้ถึงนรกอบายภูมิ เพราะด้วยการสวดนั่นหรือไม่ พราหมณ์ คามินีตอบว่า หาไม่ได้พระเจ้าข้า เขากราบทูลตามความเห็น แห่งตน สมเด็จพระทศพลตรัสถามต่อไปอีกว่าดูก่อนคามณี เปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่ง ลงยังห่วง ลงยังห่วงลงยังห่วงน้ำอันลึกแล้วนั่น พึงทุบหม้อเนย ใสหรือ หม้อน้ำมัน ก้อนกรวดก้อนทรายก้อนดิน ที่มีอยู่ในหม้อนั่น พึงจมลงพึงจมลง เนยใส หรือน้ำมันที่มีอยู่ในหม้อนั่น พึงลอยขึ้นมา หมู่มหาชน พึงพากันประชุมกัน แล้วพากันสวดวิ่งวอนสรรเสริญว่า ประนมมือเดินรอบ เวียนรอบในสถานที่นั่นว่า ท่านเนยใสและน้ำมัน ท่านจงจมลงไปเถิด ขอท่านจงดำลงไปเถิด ขอท่านจง จมลงไป ภายใต้น้ำเถิด ท่านจะเห็นสำคัญข้อนี้เป็นไฉน เนยใสและน้ำมันนั่น พึงจมลง พึงดำลง พึงลงไปภายใต้น้ำ เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอน เพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียน รอบ ของหมู่มหาชนนั่น จะได้หรือไม่ ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญมันต้องเป็นตามไปตามบุญ บาปมันก็ต้องไปตามบาป สวดวิ่งวอนไม่ได้ สวดสรรเสริญขอให้เขา คนที่ทำบุญนั่นสวด อ้อนวอนให้เขาลงไปสู่นรกไม่ได้ คนที่เขาทำบาปสวดวิ่งวอนให้เขาขึ้นมา สู่สุขสวรรค์นั้นไม่ได้ นี่เป็นความจริงของพระพุทธองค์ท่านตรัส วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอให้ท่านสาธุชนจงใคร่ควรคิดให้ดี ว่าจะเป็นดัง ความของพระพุทธองค์ตรัสนั้นหรือไม่ วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจง อยู่ดีมีสุขสวัสดีเจริญพร